ฮัลโหลครับทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้ผมเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า เอ่อ หนีผู้ชายรูปหล่อ obby หรือว่าถ้าเกิดว่าแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือ ESCAPE HANDSOME MEN OBBY นะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็น map obby ที่แบบว่าจะให้เราเนี่ยหนีผู้ชายหน้าหล่อนะครับทุกคน ทุกคนเห็นในรูปไหมครับ แต่ละคนเนี่ยหน้าตาดีทั้งนั้นเลยเนาะ <laughs> หน้าตาดีมากเลยค่ะ โอ้โห เห็นแล้วกรี๊ดเลย กรี๊ดเพราะว่าจะวิ่ง โอเคครับทุกคน สาวๆเนี่ยเห็นแล้วก็กรี๊ดเนาะ แต่ว่ามันดันเป็นว่ากรี๊ดเพราะว่ากลัวนี่แหละ โอเคครับทุกคน ถ้าเกิดว่าใครจะมองว่าหล่อเนี่ยผมก็ผมก็เออแล้วแต่คุณเลย เพราะว่าคนเราเนี่ยก็มีความชอบที่มันแตกต่างกันเนาะ อีกอย่างเนี่ยรูปลักษณ์เนี่ยก็เป็นเพียงแค่ภายนอกนะครับทุกคน เวลาเราจะมองใครเนี่ยก็ขอให้มองที่จิตใจนะครับทุกคน อย่าไปมองที่หน้าตาเนาะ เฮ้ย นี่นายเลิกเล่นได้แล้วนะ ตอนนี้เนี่ยคือฉันจะบอกอะไรให้นะว่านายเนี่ยกำลังติดอยู่ในโลกของรูปหล่อ โลกของรูปหล่อก็คือโลกที่เต็มไปด้วยผู้ชายหล่อทั้งหลาย นายเห็นในรูปไหมล่ะว่ามีแต่คนหล่อๆทั้งนั้นเลย
คนหล่อๆเหรอ ไหนอะ อ๋อ คนหล่อๆในรูปใช่ไหมอะฉันว่าพวกเขาก็หล่อดีนะ
ใช่ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันฉันก็คิดว่าพวกเขาหล่อ
ขอโทษนะคะพี่ชาย แต่คือผมเนี่ยไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอะผมว่าผมจะออกจากที่นี่โดยเร็ว พี่พอจะช่วยผมหน่อยได้ไหมอะตรงนี้มีของให้แต่ว่าใช้ไม่ได้แฮะ
โอ้โห แล้วดู ไอ้เจ้าหมา
นี่ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอ้า
ตอนนี้นายกำลังติดอยู่ในโลกของรูปหล่อ ถ้าเกิดว่าจะหนีออกจากที่นี่เนี่ย ก็ไปด้านหน้าสิ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปดักรอด้านหน้านะ
เฮ้ยหน้าตาเขาดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยอะครับพี่ผมไม่กล้า
ไปเถอะนะ
เออน่ากลัวชะมัดเลย
อะไรกันเนี่ย เราว่าเราก็หน้าตาดีนะ จะหนีไปทำไมอ่ะ ว้า หน้าตาดีมากเลยค่ะ โอ้โห กรี๊ดเลย ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็มาอยู่ในด่านที่สองเนาะ รู้สึกว่า อื้อหือดู
มันมีความเป็นสองมิตินะว่าไหม แม่ครับแต่คือโอ้ โอ้โหมันไล่เจ้าหมาไปแล้วอ้าอย่านะพี่
อะไรกันตัวเองจะไปไหนอะมา มาให้จะจูบเลยดิ
เออน่ากลัวผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอ่ะมีแต่ผู้ชายหน้าตา
หล่อใช่ไหมหล่อ
ไม่เห็นจะหล่อตรงไหนเลยอ้าวอะไรกันเนี่ยพูดอย่างนี้ก็เสียใจนะเออก็พี่หน้าตาน่ากลัวจริงๆอ่ะโถ่เอ้ย
โอ้นั่นมันหนูนี่นะ
แม่ครับหนูตัวใหญ่จังมันจะกินผมไหมเนี่ย
ไม่น่านะไม่น่า โอเคเดินไปได้เลย map นี้นะครับทุกคนเป็น map ที่จะให้เราเนี่ยหนีผู้ชายรูปหล่อนะครับทุกคน เอาเป็นว่าแบบนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นเนี่ย Tapthai ก็ทำการทิ้งลิงก์ map แล้วก็ชื่อ map ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ก็ไปตามกันได้เนาะ Tapthai ขอ spoil คลิปนี้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้แบ่งเป็นหลาย อี พี แน่นอนเพราะว่ามันนานมากๆ และมันยาวโคตรๆ
อ่ะแม่ครับแม่บอกว่ามันยาวแสดงว่าผมเนี่ยต้องติดที่นี่ไปนานๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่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 
แม่พูดความจริงมาเถอะนะ
เออ ก็ได้ แม่จะบอกว่า obby นี่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเนาะ บอกคนดูด้วยว่า เพราะว่า obby เนี่ยน่าจะยาวน่าดูนะครับทุกคน
อ่าแม่ครับเออถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่า obby นี่เนี่ยมันยากใช่ไหมอะผมต้องตายบ่อยแน่เลยอะ
ไม่ไม่ไม่ Obby มันแค่ยาวแต่ลูกไม่ตายบ่อยแน่นอนเนาะ
เอ้ยแม่ครับบอกทุกอย่างไม่หมดเลยแม่เป็นคนตัดต่อให้นะไม่รู้นะคนทุกอย่าง
ไม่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 ได้คนดูเขาดูอยู่
เฮ้ยแต่แม่ครับตัวหน้ามันมือ เขาอีกแล้วเหรอเนี่ยอ้า
เดี๋ยวก่อนนะสาวว่าได้กลิ่นของเด็กคนนั้นแถวๆนี้
อ้าผมไปแล้วอ้าวพี่ครับมันไปแล้วนะครับเมื่อกี้ เฮ้ยจับฉันไม่ได้หรอกนะ เฮ้ยหน้าตาพวกเขาเนี่ยคือแบบว่าดูไม่น่าไว้ใจเลย
ไม่ต้องห่วงนะลูกลูกได้ออกจากที่นี่แน่นอนเนาะ
แม่ครับทางอันหน้ามันมันจมไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
อ๋อ อืม เฮ้ยเบคอนระวังนะตรงนั้นมันจะยุบลงไปอ่ะเฮ้ยเห็นแล้วนะขอบใจนะที่บอก อือหือทำไมน้ำเสียงดูแบบว่าไม่ค่อยจะเต็มใจขอบคุณฉันเลยอ่ะ
แล้วนี้มันใครเหล่าเนี่ย เพื่อนของฉันลงไปในรูนั้นฉันก็ไม่เคยเห็นพวกเขามาเลยตลอดยี่สิบปี
นี่นายกำลังจะเตือนฉันว่าฉันไม่ควรที่จะลงไปในรูนั้นเหรอ เบคอนนายคิดว่าไงอ่ะอ่าไม่รู้สินายลงไปก่อนได้ไหมอ่ะฉันกลัว เอาไอ้เบคอนลงไปก่อนก็ได้ปะโถเอ้ย โอ้ยแย่แล้วนี่ฉันตัดสินใจถูกไหมเนี่ย อ่ะหวัดดีฉันลงมาเป็นเพื่อนนายแล้วนี่เห็นหน้าไหมด้านด้านแต่มีผู้ชายคนนั้นแหละคนที่เคยช่วยฉันไว้ โอ้ยช่วยไว้หน้าตาดูไม่น่าไว้ใจเลย
เอ้ยนี่นายบ่นอะไรอ่ะ
เออเปล่าครับพี่ไม่มีอะไรพี่บอกว่าจะช่วยผมใช่ไหมอ่ะขอบคุณมากเลยนะครับพี่
ใช่งั้นเดี๋ยวนายช่วยนาย
โอ้ยด่านที่สองเหรอเนี่ย
ตอนนี้เราก็อยู่ในด่านที่สองนะครับทุกคนอุ้ย
ว้าแม่น่ากลัว
โอ้โห ขอโทษที่สบตาคุณโดยไม่รับอนุญาต
ว้า เอ้าตายเป็นอะไรอ่ะ แม่ครับตรงนี้มันต้องมีพลังงานบางอย่างแน่นอนอ่ะเฮ้ยเพื่อน ระวังนะอ้า
ฉันเห็นคุณ <laughs>
อะไรเนี่ยอ้าแม่ครับเขาคือใครอ่ะ
ไอ้เจ้าหมอนั่นน่ะเขาแค่อยากเล่น เอ ไอ โอ ยู กับนายเฉยๆนายต้องอยากขยับถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยหันหน้ามาทางนาย นายขยับก็ต่อเมื่อเขาหันหลังให้กับนายเท่านั้นนะ
อ๋อ ก็แค่ A I O U พื้นฐานแค่นี้นะ <laughs> A I O U โอ้โหกากชะมัดเลยอ่ะแค่นี้ก็ทำเป็นมองไม่เห็นจับฉันไม่ได้หรอกโอ้ยพูดมาได้ฉันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยเนี่ยโอ้ยพี่ครับ พี่อ่อนให้ผมเถอะนะโอเคไม่เป็นไรไม่ต้องอ่อนก็ได้ผมชนะอยู่แล้วเอาเบคอนรีบมาเถอะนะ <laughs> ฉันผ่านแล้ว
โอ้โหลูกอย่าไปเยาะเย้ยเบคอนสิเบคอนเขาน่าสงสารจะตายเอาเรียบร้อยตายแล้ว <laughs> รู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางที่แบบว่าก็ไม่ได้มีอะไรนะเออ
ตรงนี้มีบันไดให้เราปีนนะครับแม่
ปีนกันไปเลยดีกว่าเนาะ
แม่ครับแม่ว่า obby นี่มันแปลกๆไหมอ่ะเป็น obby ที่มีแต่ผู้ชายหล่อๆอ่ะ
หมายถึงฉันเหรอ
โอ้ยน่ากลัวชะมัดเลยครับแม่ เฮ้ย
ตรงนี้ลงไปได้นะครับทุกคน โอ้โห อะไรเนี่ย
แม่ครับ สีแดงยาวๆนี่มันคืออะไรอ่ะ
น่าจะเป็นลิ้นของไอ้เจ้าหมอนี่ทุกคน อือหือ โอ้โห
ลิ้นพี่เขาโคตรใหญ่ยาวเลย แม่ครับอะไรต้นไม้ต้นนี้มันคืออะไรอ่ะ
เป็นต้นไม้ที่ประหลาดมากครับทุกคน เป็นต้นไม้ที่แบบพื้นผิวแบบ เอ้ย ขยะแขยงอ่ะ แล้วมันมีตาอะไรก็ไม่รู้ด้วย
แม่ครับ
สับปะรดหรือเปล่า สับปะรดมีหลายตา
ไม่ใช่อ่ะแม่ อย่ามาเล่นมุกอะไรตรงนี้นะ
มีตารอบตัว
แม่ แม่ครับ นี่เราต้องออกจากที่นี่นะแม่จริงจังหน่อยได้ไหมอ่ะ อีกอย่างหนึ่งแม่บอกว่า obby นี่มันยากอ่ะ เพราะงั้นคือผมต้องตายบ่อยแน่เลยอ่ะอ้าแม่ครับ ไอ้หน้ารอ <laughs> ขอบใจนะที่บอกว่าฉันรอ
เฮ้ย ตัวเองไม่ชมเขาบ้างเหรอ เขาก็หล่อเหมือนกันนะ
ว้าหล่อทุกคนเลยครับ หล่อทุกคนเลย แต่ว่าทุกคนต้องอย่าฆ่าผมนะครับ
เอ้า ถ้าตัวเองจะว่าเราหล่อเนี่ย หนีทำไมอ่ะ เออ เราก็ไม่เข้าใจนะ <laughs> เฮ้ย ลูก ปรับ mindset ใหม่ได้แล้ว เขาอาจจะหน้าตาไม่ดีแต่เขาเนี่ยเป็นคนที่ friendly มากเลยเนาะ แม่ว่าเขาดูแบบเป็นคนที่แบบว่าแบบพูดดีอ่ะ
แม่ครับตรงไหนอ่ะอ้าแม่อ้าเออ
โอ้โห
หัวมันกลวงครับทุกคน
โอเค เอาใหม่เนาะทุกคน รู้สึกว่าเราเนี่ยต้องพยายามเหยียบตรงกลางเข้าไว้ อย่าไปเหยียบตรงขอบเนาะ พอเหยียบตรงขอบแล้วเนี่ย อื้อหือ แม่เฮ้ย
แม่เฮ้ยพัดตกเลยครับทุกคน โอ้ยด้านล่าง เนิ่มฟ้าเหรอเฟียวไปผมคนเดียวแล้วหรอจริงๆอันนี้ฮะเฮ้ยแม่ครับตรงนี้มีแมวด้วยอ่ะน่ารักจังเลยอ่ะ
ทำไมถึงได้มีแมวตรงนี้เหรอครับทุกคน เออ แปลกเนาะ สรุปว่าแมวเป็นคนหล่อด้วย
แต่มันเป็นแค่แมวนะแม่
เฮ้ย แต่บางตัวมันก็หล่อจริงๆนะลูกนะ อย่างไอตัวหน้าเนี่ย <laughs> เห็นแล้วไอลา
แม่ครับนั่นมันไอ้ดองกี้จากไอ้จากไอ้เจ้าเรื่องของเชคหรือเปล่าอ่ะ
ใช่แล้วไอตัวที่มันจีบมังกรนะลูก โอ้โห
พี่จะบอกอะไรให้นะว่าพี่เนี่ยหน้ายืดยาวเหมือนฝารองนั่งชักโครกเลย
โอ้โห
พี่ครับแต่พี่เนี่ยไม่มีกาลเทศะเลยพี่โอ้โห
ขี้โอ้โห มินหึงไปทั่วเลย ผ่านหน้าเราแบบ no สน no care ตัวแม่จะแคร์เพื่อ
เฮ้ยไปดีกว่าครับทุกคน ผมว่ามันแถวนี้มันกินตุตุนะ
โอ้ย มินขี้มากลูก รีบเดินไปเร็วๆเลย
และแม่คิดว่าแม่เหม็นคนเดียวอ่ะผมก็เหม็นเหมือนกันนั่นแหละ
เฮ้ย รู้สึกว่าตรงนี้นะครับทุกคนเราต้องรีบไปอย่างรวดเร็วเนาะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าช้าเกินไปเนี่ยเราจะตกนะครับทุกคน เพราะว่าทางมันค่อยหายไปเนาะ โอเค เราถึงจุด save แล้ว
โหแม่ครับไอ้เจ้าตัวนี้มันคุ้นๆนะเหมือนเราเคยเจอมาแล้วอะ
ใช่แล้วครับทุกคนเราเคยเจอเมื่อนานมาแล้ว S Cap Big Head ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยตามมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยจะรู้เลยเนาะว่า Tapthai เนี่ยเคยเล่นแบบนั้นอยู่
แต่จะว่าไปนะครับแม่ผมว่า map นี้กับไอ้ map Escape Big Head อ่ะมันดูคล้ายๆกันนะครับว่าไหมอ่ะ
แม่ก็คิดว่างั้นเหมือนกันลูก โอ้โหทุกคนครับดูทางหน้าเลยดิ
โอ้โหแม่ครับทำไมมันถึงได้แดงไปอย่างนี้น่ากลัวชะมัดเลยและดูตัวด้านบนสิครับทุกคนหน้าตามันเนี่ยน่ากลัวสุดยอดเลยอ่ะ
มันเป็นเขาวงกตนะครับทุกคน เป็นเขาวงกตที่น่าจะ ผ่านได้อยู่แหละมั้งเพราะมันโปร่งแสง เราพอเห็นอยู่ว่าเราเจออะไรบ้าง
โอ้ยแม่ครับผมไม่ชอบไอ้เจ้าตัวหน้าที่มันเป็นหน้าสยะยิ้มเลยอะ
แต่ตัวเองชอบเขามากกว่าใช่ไหมอ่ะนี่ระหว่างเขากับฉันเลือกอะไรอ่ะเลือกฉันใช่ไหมอ่ะ
เอ้ย โอ้ยไอ้เจ้าบ้าเอ้ยฉันไม่เลือกใครทั้งสิ้นอ่ะไอ้ตัวนี้มันแค่แบบว่าฉันแค่ไม่ถูกชะตากับมันแค่นั้นเองอ่ะอ้าย
โอ้โหลูก กลัวแล้วจะไปมองหน้ามันอีกคนเราเนี่ยก็แปลกนะครับทุกคนกลัวสิ่งไหนเนี่ยก็พยายามมอง
โหแม่ครับ ไอ้เรื่องพวกนี้ผมก็พูดไม่ถูกอ่ะ
เอออุ้ยทุกคนนี่มันอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยทำไมคนหล่อเหล่านี้เนี่ยถึงได้ถูกสตาร์ฟไว้ในตู้แช่อย่างเนี้ย
ตรงนี้มีอะไรเนี่ย
มีเหมียวเหมียวเองคิดถึงเหมียวใช่ไหมเฮ้ยขอโทษนะเจ้าเหมียวฉันต้องไปอยู่นี้เลยอ่ะฉันไม่สะดวกคุยตอนนี้เพราะว่าฉันกลัวเจ้าพวกเนี้ย
รีบไปลูกรีบไปรีบไปรีบไปโอ้ย แค่เห็นเนี่ยก็มึนตึบแล้วโอ้โห
แม่ครับผมว่าเรารีบไปจากที่นี่โดยเร็วดีกว่า พวกเขาเหมือนกำลังมองผมยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
อืมโดยตัวนี้ปากโอ้ย แม่เฮ้ยเพื่อนน่ากลัวมาก
ดำแม่เฮ้ย น่ากลัวกว่าทุกตัวที่ผมเจอมาเมื่อกี้เลย
และตรงนี้มันอะไรเนี่ยครับทุกคนรู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นไฟริบหรี่ริบหรี่บางช่วงบางจุดเนาะ
มันคืออะไรเนี่ยครับแม่ผมว่าผมก็เดินไปได้อย่างชิวๆเลยนะไม่ไม่น่าจะมีอะไรหรอก
โหดูหน้ามาดิเขาบอกว่า
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยทำไมก่อนเนี่ย
stage ที่สามครับแม่เฮ้ยนี่มันตัวบ้าอะไรเนี่ยแม่ครับตัวนี้มันน่ากลัวจริงๆนะเนี่ย
เฮ้ย นี่นายนะฉันจะบอกทางออกกับที่นี่นายจะต้องหากุญแจก่อนมันใช้กับห้องนิรภัยในพื้นดินน่ะนะ รู้สึกว่าเขาจะให้เราหากุญแจครับทุกคน โอ้โหแล้วดูทางกันหน้า
มันมีอะไรก็ไม่รู้มากมายอ่ะ
นี่ฉันเคยเจอมาแล้วฉันตายหลายรอบมากเลยนะ
โอ้ยคุณผู้หญิงครับถ้าตายหลายรอบเนี่ยน่าจะมีประสบการณ์เยอะเนี่ยช่วยผมหน่อยได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยกุญแจน่ะมันอยู่แถวนี้แหละฉันพยายามหาดูแล้วแต่ก็หาไม่เจอสักทีเนี่ย
โอ้ยตายแล้วแม่ครับมันมาแล้วเนี่ย
วิ่งวิ่งวิ่งรู้สึกว่ามันอ้าในล่างมาฉันทำไมเนี่ย
ผมไม่ได้ตั้งใจนะเมื่อกี้เฮ้ยแม่ครับลูกศรมันชี้ไปที่กุญแจนั่นน่ะ
หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยกุญแจนี่แหละครับทุกคนที่เขาบอกว่าใช้ในการเปิดทางออกอ่ะ
อ๋อมันมาแล้วนี่เธอหยิบกุญแจยังอ่ะกุญแจอะไรไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งเฮ้ยไม่ได้นะไม่ได้เธอต้องใช้กุญแจในการเปิดทางออกมันต้องใช้กุญแจนะเธอรู้ไหมฉันวิ่งแล้วจ้าไม่สนใจอะไรแล้ว
โอ้โห คุณผู้หญิงเนี่ยคือตอนนี้คือวิ่งแบบว่าไม่สนใจอะไรนะทุกคนแต่เพราะว่าเธอเนี่ยยังไม่ได้เก็บกุญแจทีเนาะ
เฮ้ยแม่ครับแล้วอย่างนี้เธอจะเปิดทางออกยังไงอ่ะ
ถ้างั้นก็ใช้กุญแจร่วมกันได้ไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันทำได้หรือเปล่าตรงนั้นนะครับทุกคนจะมีเนินอยู่เนาะ
แม่ครับแม่ครับขึ้นเนินดีกว่าพอขึ้นเนินเนี่ยก็ส่องหาทางออกเลยดีกว่า
เฮ้ยนั่นไงทางออกนี่ทางออกอยู่นี่ไง
เฮ้ยมันต้องใช้กุญแจมันหมายความว่าไงอะนายอ้าวทำไมเธอไม่ได้หยิบกุญแจมาเล่า
โอ้โหมันใช้ไม่ได้ของใครของมัน
อ๋อแม่ครับรอบนี้เรามาอยู่ในด่านที่สี่แล้วอ่ะผมไม่แน่ใจนะว่าด่านมันมีเยอะแค่ไหนอ่ะแต่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหแม่ครับทางล่างเนี่ยผมไม่กล้าลงไปเลยอ่ะ
มันดูน่ากลัวมากเลยครับทุกคนมันมืดเนาะและแถมเราจะไปเจออะไรด้านหน้าก็ไม่รู้
แม่ครับมันมืดจริงๆด้วยอ่ะ
ใจเย็นก่อนนะลูกนะรู้สึกว่าเกมเนี่ยจะมีลูกศรให้เราไปนะครับทุกคน
แม่ครับเราควรไปตามลูกศรนี้ไหมอ่ะผมไม่ค่อยไว้ใจเลยแฮะ
ไปเถอะลูกเกมมันน่าจะ guideline มาให้เราอย่างนั้นเนาะลูกศรตรงนี้น่ะน่าจะทำโดยไอ้เจ้ารูปหล่อที่แบบว่าเขาจะช่วยเรานะครับทุกคน
แม่ครับแต่แม่คิดว่าเขาจะแปลกๆไปไหมอ่ะผมว่าผมไม่ค่อยไว้ใจเขาเลยอ่ะทำไมเขาต้องพาเรามาที่ที่แบบว่ามันดูแบบบรรยากาศดูน่าวังเวงไงไม่รู้อ่ะ
โอ้ยตรงนี้มีข้าวโพดด้วย
อ้าแม่
โอ้โหทุกคนเมื่อกี้ทำไมไม่เห็นที่เราไม่เห็นเมื่อกี้เนี่ยคือเรามองมาจากทางซ้ายหรือเปล่า
อ้าแม่ครับมันไล่มาแล้วอ่ะโอ้ ได้โปรดเถอะนะครับคุณลุงผมก็แค่เด็กน้อยคนนึงที่แค่อยากหาทางออกไปจากที่นี่อ่ะ
นายอย่าเชื่อใจเจ้าหมอนั่นนะนายอย่าเชื่อใจเจ้าหมอนั่นนะ
เชื่อใจใครอ่ะฉันยังไม่ได้เชื่อใจใครทีนะโอ้ เออแต่ที่แน่เนี่ยฉันไม่เชื่อใจนายแล้วคนนึง
ไม่ไม่นายต้องอย่าทำตามเขาที่เขาบอกเขากำลังหลอกนายเขากำลังหลอกนาย
หลอกอะไรเล่านายต่างหากที่กำลังหลอกให้ฉันกลัวอยู่เนี่ยโอ้แม่ครับมันเยอะโอ้
นั่นน่ะสิหลอกอะไรกันคนที่หลอกคือแกต่างหากเล่าลูกฉันกลัวหมดแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยฉันแค่จะหวังดีแล้วเดี๋ยวนายได้เจอดีแน่
แม่ครับ เขาพูดจริงหรือเปล่าอ่ะที่แบบว่าเรากำลังโดนหลอกอยู่อ่ะ
ไม่รู้สิลูกหลอกโดยใครอ่ะหลอกโดยเจ้าหมอนี่เหรอเฮ้ยฉันจะบอกอะไรให้นะว่าไอ้เจ้าพวกนั้นน่ะมันพูดโกหกในนี้เนี่ยมีแค่ฉันคนเดียวที่เชื่อใจได้อ่ะกลับมาเข้าเรื่องของเรากันต่อนายกำลังทำให้เราหลุดออกจากความฮะมันพูดอะไรของมันเนี่ยโอเคโอเคโอเคตรงนี้ไฟจะไม่พากเนาะเพราะมันพูดอะไรไม่รู้ไม่รู้เรื่อง <laughs>
อะไรของพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าก็ไม่รู้อะแม่
เออนั่นดิ
เฮ้ยแม่ครับผมสงสัยจริงๆเลยว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ไหนกันแน่ผมรู้สึกว่าที่นี่เนี่ยเหมือนไม่มีทางออกอย่างก็ไม่รู้อะดูสิครับแม่ฉากมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะอวกาศเหรอ
นายกำลังโดนหลอกนายกำลังโดนหลอกอย่าไปด้านหน้านะอย่าไปด้านหน้าอย่าเชื่อใจเขา
อะไรอ่ะก็ทางอันหน้าเป็นทางที่ฉันจะไปต่อได้นะจะให้ฉันกลับหลังนึงไงเล่าเฮ้ยฉันไม่ไว้ใจนายหรอกฉันอยากออกจากที่นี่ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ไม่เขากำลังหลอกนายเชื่อฉันเถอะได้โปรดละอย่าฟังมาเลยลูกมันกำลังชักแม่น้ำทั้งห้าอยู่มันพูดจาวกวนอุ้ย
แม่ครับทำไมดั้งก็โด่งจังเลยอ่ะไอ้ อิจฉาละสิไม่ได้มีดั้งโด่งเหมือนฉันอุ้ยดั้งโด่งขนาดนี้เนี่ยเหมือนพินอคคิโอยังไงก็ไม่รู้อ่ะไม่อ่ะไม่ฉันไม่ได้อิจฉาตรงไหนเลยเฮ้ยนายคิดจะมาดูถูกดั้งของฉันเหรอฮะ
โอ้ยอย่าไปสนใจเขาเลยลูกสนใจเจ้าหมอนี่ดีกว่าหน้ายาวมาก
โอ้ยใครไปยืดหน้านายเนี่ยโอ้
โอ้โหครับทุกคน obby เนี่ยมีแต่คนหล่อๆงั้นเลยเนาะบางคนดั้งโด่งบ้างบางคนหน้ายาวบ้างบางคนแบบอื้อหือ
สกปรกบ้าง
แต่คนที่หล่อที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นผมใช่ไหมครับโอ้โหขาวตี๋หนุ่มหล่อขาวตี๋ก็ต้องเป็นผมไง
เออมันขาวเกินไปนะครับพี่คือแบบว่า เออมันผีเลย
เอออะไรกัน นี่ใช้ปูนซีเมนต์โพกหน้าทุกวันเลยนะเนี่ยก็เลยได้ขาวขนาดนี้มาดูถูกได้ไงกันเนี่ย
โอ้ยมันเกินไปแล้วครับคุณพี่ปูนซีเมนต์มาพอกหน้าสิวไม่ขึ้นเหรอ
อะไรกันเนี่ยทุกคน obby นี่เนี่ยเจอแต่เรื่องแปลกๆมีสิ่งไหนบ้างเนี่ยที่มันพอจะเป็นแบบเรื่องปกติบ้าง
แม่ครับทางหน้าเราเจอขี้อีกแล้วเนี่ย
โอ้โหลูกรีบไปอย่างไวแม่เหม็นขี้ไม่ไหวแล้ว
ไอ้ไอ้เจ้ากวางบ้าเอ้ย นี่
โอ้โห ทำไมมันขี้ถี่วะรอบนี้สงสัยจะกินส้มตำปูปลาร้า
น่าจะใช่นะครับแม่ผมเริ่มได้กลิ่นแล้วอ่ะอุ้ยแล้วไอตัวหน้าเนี่ยมันจะมองหน้าไหมเนี่ยมองหน้าหาเรื่องหรือไงอ่ะ
ไม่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 อย่าไปมีเรื่องกับเขาเลยลูก
ผมก็ไม่ได้อยากมีเรื่องหรอกครับเอาเพื่อน
เออฉันรีบไปไม่ไหวแล้วฉันอยากกลับ
บ้านอ้า อะไรกันคะเนี่ยโอ้โหถามก็หายไป แม่ครับตรงนี้อ้าแม่
ลูกจะไปเหยียบมันทำไมเนี่ยทางตรงๆมันก็มีให้เดิน
แม่ครับทางแบบนี้มันมีคนแกล้งกันนะครับเนี่ยแม่ไม่เคยเห็น TikTok เหรอ
นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะว่าสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยไม่มีใครแกล้งใครหรอกตอนนี้น่ะรีบมาเถอะนะอยากติดที่นี่ไปตลอดหรือไงทุกคนก็ห่วงตัวเองทั้งนั้นนั่นแหละ
เออจริงด้วยสิไม่มีใครเข้ามาแกล้งเราหรอกนะครับแม่
เออแม่ก็ว่ากันเหมือนกัน
เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเออพี่ครับไอคนที่มันอยู่บนกระดานเนี่ยเขาคือใครเหรอครับ
เขาก็คือบอสของที่นี่
อ้าวพี่ครับช่วยให้บอกผมก่อนนะ
โอ้โห ยังไม่ทันตั้งตัวต้องไปสู้กับบอสซะแล้ว
แม่ครับทำยังไงดีเนี่ยว้า
ไม่มีเวลาให้บ่นพึมพำนะตอนนี้เนี่ยถึงเวลาที่เราต้องสู้กับบอสแล้วล่ะโอ้โหทุกคนนั่นคือบอสเหรอเนี่ย
หัวหน้าใหญ่มาแล้วเดี๋ยวเราเข้าจัดการเขาเลยจะจัดการยังไงเล่าโอ้โหเขาปาอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยฉันอู้ได้ไหมเนี่ยฉันอู้ได้ไหมอย่าอู้ลูกอย่าอู้เห็นใจเพื่อนหน่อย
เฮ้ยอย่าอู้นะ
ถ้าเกิดว่าใครอู้ฉันตกคว่ำเลย พวกแกไม่สามารถที่จะสู้ฉันได้เจอพลังลิ้นพิฆาตเลยเป็นไง
ให้ตายสิเมื่อกี้น่ะฉันโดนลิ้นมาแล้วนะสกปรกชะมัดเลย
เริ่มกระบวนท่าใหม่กระบวนท่านกอยู่ข้างพี่ตานะครับ
โอ้ยไม่อยากอยู่ใกล้อ่ะเออทำไมต้องอยู่ใกล้พี่ตาด้วยครับผมไม่อยากอยู่ใกล้ เราต้องสู้กับไอ้เจ้าบอสตัวนี้เราต้องใช้ความสามัคคีสูงสุดโอ้พระเจ้าเขาปาอะไรมาเนี่ยหัวใจครับทุกคนเขาปาหัวใจมา
เราต้องทำลายหัวใจนะครับทุกคนการทำลายหัวใจเนี่ยจะทำให้เลือดของบอสเนี่ยมันลดลงเนาะ
รีบทำลายเร็วเข้าก่อนที่มันจะทำการกระบวนท่าไม้ตายใส่เราหัวใจดวงสุดท้ายนี่แน่
เก่งมากตอนนี้เนี่ยเลือดของมันลดไปแล้วนิดนึงนะเฮ้ยอย่าเพิ่งย่ามใจไปไอ้พวกไม่รอเลือดฉันลดไปแค่นี้พวกแกทำมาเป็นดีใจเจอพลังดวงตา
อ้อแย่แล้วอ้อแย่แล้วทุกคนรีบหนีแล้วเข้าโอ้โหทำไมโดนอ่ะทุกคนผมว่าผมหลบมาแล้วนะทำไมผมยังโดนอีกกันเนี่ย
โอ้โหลิ้นลิ้นลิ้น
ระวังลิ้นระวังนะ
โอ้โหทุกคนครับบอสตัวนี้เนี่ยมีหลายท่ามากใช่จะมีหลายท่าเพราะว่าฉันเนี่ยเป็นนายใหญ่ของที่นี่ ฉันจะฆ่าพวกแกหมดเลยฉันไม่อยากให้พวกแกหนีไปจากที่นี่ต้องชมความหล่อของฉันต่อไป
ให้ตายสิหล่อตรงไหนกันฟะทำลายหัวใจทำลายหัวใจอ้า
เฮ้ยอย่าคิดนะว่าทำลายหัวใจง่ายๆฉันปล่อยลูกสมุนของฉันมาปกป้องหัวใจฉันแล้ว
ทำอะไรไม่ได้หรอกนะพวกเราเด็กเก่งจะบอกให้
เออพวกแกคิดเหรอว่าจะสู้ฉันได้เอ้ย
อ้าแย่แล้วทุกคนมันเร็วขึ้นเนี่ยอ้า
มันเร็วขึ้นจริงๆด้วยฉันรู้สึกว่ายิ่งบอสมันเลือดน้อยมันยิ่งแข็งแกร่งขึ้น
อ้าทุกคนครับรีบจะกระโดดเร็วเข้า
โอ้โหถ้าไม่เซียนหนังยางเนี่ยคือตายแน่นอนเนาะ
โอ้พระเจ้าจะเคยทำไงดีนะคะเรื่องฉันเหลือแค่นี้แล้วเฮ้ยคุณผู้หญิงครับระวังดวงตานะ ฉันกลัวค่ะฉันกลัว ไม่ต้องกลัวนะคะคุณผู้หญิงผมจะแบกคุณเอง ตอนนี้นะครับใครเลือดน้อยเนี่ยก็ไม่ต้องก็ได้นะเดี๋ยวผมทำเอง
ฉันอยากช่วยค่ะฉันอยากช่วยโอ้โหทุกคนครับตอนนี้เนี่ยคือเพื่อนของเราเนี่ยถือว่าสามัคคีมากเลยนะครับทุกคนพยายามช่วยเต็มที่เนาะ ไม่เป็นไรตายแล้วเกิดใหม่ก็ได้
อ้า อ้าทุกคนครับกระโดดเร็วเข้า
ชิวๆหน่อยชิวๆฉันเริ่มจับหลักได้แล้วตอนนี้เฮ้ยมันอะไรกันเนี่ยพวกแกเริ่มที่จะจับหลักได้แล้วงั้นเหรอฉันต้องใช้พลังให้มันไวขึ้นแรงขึ้น ฮะคิดเหรอว่าจะสู้พวกเราได้นะ
อ้า โอ้โห ตายแล้วอ้าแม่ครับเพื่อนผมตายไปแล้วอ่ะบางคนอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันเกิดใหม่ได้โอเคครับทุกคนมันเกิดใหม่ได้เนาะไม่ต้องเป็นห่วงเนาะเกมนี้ใจดีอย่างนึงทุกคนคือต่อให้เราตายเนี่ยไม่ต้องไปเริ่มใหม่ก็ได้เนาะ
ทุกคนครับทำลายหัวใจเร็วเข้าโอเคสวยงามอ้าอะไรเนี่ยเออ
โอ้โหจากเสียงโลเนี่ยตายเสียงแผ่วเลยนะ
เฮ้ยนี่คือเราชนะแล้วเหรอเนี่ย
ใช่แล้วเราชนะแล้วตอนเนี้ย
โอเคสวยเลยแม่ครับเราจะได้ออกจากที่นี่สักทีนึงอ่ะ เออ
เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เวทีที่หก
มันยังมีต่ออีกเหรอเนี่ย ว้ายตายแล้วยังมีอีกเหรอคะโอ้โหเหนื่อยไม่ไหวแล้วค่ะอยากกลับบ้านไม่ไหวแล้วอ้าเดี๋ยวสิคุณผู้หญิง
โอ้ยลูกมันเป็นแบบพื้นหายนะครับทุกคนอย่าไปเดินตามหลังเพื่อน
เอ้ยเดี๋ยวคุณผู้หญิงคุณจะเบียดมาหาผมทำไมเนี่ยเฮ้ยเบียดมาหาผมทำไมอ่ะแหมเฮ้ยคุณจะฆ่าผมหรือไงอ่ะเปล่าเปล่าไม่ได้จะฆ่าเลยหน่อย เฮ้ย
ลูกลูกอย่าไปงอนเธอเลยเนาะเราหนีจากที่นี่ทั้งทีเนี่ยมีมิตรไว้เยอะๆไม่ดีกว่าเหรอ
ว้าย
โอ้พระเจ้าฉันได้ไปทางนั้นแน่นอน
ผมก็จะไปทางนั้นเหมือนกันแม่ครับมาทางนี้ดีกว่า
รู้สึกว่ามันจะเป็นเขาวงกตสีม่วงนะครับทุกคนโปร่งแสงเนาะดีเลย
ว้ายอ้าคุณผู้หญิงอ้าโอ้พระเจ้าตายหมดแล้วอ่ะแม่ครับ
รีบไปลูกรีบไปไม่มีเวลามาสนใจเพื่อนตอนเนี้ย
แม่ครับเขาตายกันหมดแล้วอ่ะ
เออไม่เป็นไรฉันเกิดใหม่ได้
โอเคเลย
เออนั่นแหละครับทุกคนมันเกิดใหม่ด้วยเนาะไม่ต้องคิดมาก
นี่สาวๆรีบมาเร็วเข้าสิอ้าโอ้โอ้โอ้ตามมาแบบว่ายิ่งกว่าเจ้ากรรมนายเวรอีกนะคะเนี่ยแม่ครับประตูนี้มันอ้อเอ้ยว้ายตายแล้วโอ้โหยังจะมีอีกเหรอคะเนี่ย
หืม
นี่คือจะมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยใช่ไหมเนี่ยครั้งนี้รู้สึกว่ามันใหญ่กว่าครั้งที่แล้วอีก
วิ่งไปลูกวิ่งไปโอ้โหทุกคนครับสังเกตบรรยากาศโดยรอบเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นพนักงานออฟฟิศยังไงก็ไม่รู้เนาะนี่คนสวยครับสนใจมาสมัครงานที่นี่ไหมครับ
ไม่เอาค่ะไม่เอาอ้าผมไม่ใช่ผู้หญิงนะจะมาตามผมทำไมเนี่ยเออ
ผู้หญิงคนนั้นตายแล้วเนาะ
โอ้โหเธอ ตายกี่รอบวะเนี่ย อ๋อแม่ครับ ตรงนี้มันอีกแล้วอ่ะ
นี่ระวังนะ ก็เหมือนเกม A I O U ที่เราเคยเล่นนี่แหละ
A E I O U A I O U เออ เมื่อไหร่มันจะหันมาเนี่ย อุตส่าห์หยุดรอ
นี่ไงนี่ไงหันมาแล้ว เออ นี่เธอไม่ขยับเลยอ่ะ จับใครไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่มีใครอยากให้จับหรอกนะ เออ แม่ครับ บังคับผมดีๆนะ ผมไม่อยากโดนเขาจับได้อะ
รู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคือจะผ่านไปแล้วนะครับทุกคน
โอ้ยเธอไม่รอผมเลยเนี่ย ผมก็อุตส่าห์รอเธอ นี่ อย่างน้อยนะก็ยังมีฉันอยู่นะฉันยังรอเป็นเพื่อนนายอยู่ โอ้ขอบคุณครับคุณผู้หญิง
เมื่อกี้เกือบไปแล้ว
พอดีแบบว่าเมื่อกี้ผมรีบหน่อยนะครับทุกคน
เส้นยาแดงผ่าไปแล้วทุกคน เมื่อกี้ก็เหมือนกับว่ามันจะจับเราได้เนาะ
นี่คุณผู้หญิงครับมาเร็วสิ ผมรออยู่นะ
ขอบใจมากเลยนะ ที่นายยังคอยรอฉันอยู่เสมอ
เฮ้ยขอโทษนะ ฉันแค่ทำทรงว่าฉันเป็นผู้ชายใจดีแค่นั้นแหละ ฉันขอไปก่อนดีกว่า
อ้าวลูก แล้วนี่มันใครเนี่ย โอ้โหทุกคน หนวดสวยมาก อือหือประชดใช่ไหม
แม่ครับ เลิกเล่นได้แล้ว แล้วไปดีกว่า
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ทุกคนกด subscribe ให้ผมยังอ่ะ ยังไม่กดใช่ไหมอ่ะ ถ้างั้นก็ฝากรบกวนไปกดให้หน่อยเถอะนะครับนะผมขอ ถือว่าจะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่ของผม แล้วก็ผมด้วย โอเคครับทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนดูคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้วเนี่ย ผมเนี่ยก็ยังมีวิดีโออีกมากมายนะครับให้ทุกคนได้รับชมกัน และก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยอยากมีอะไรแบบว่าพูดคุยกันเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาสนทนากันได้นะครับทุกคน ลิงก์ Discord เนี่ยอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคครับทุกคน ผมไปละ